สวัสดีครับและยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวแบบครบถ้วนของหนึ่งในมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่สมดุลที่สุดในคลาสของมัน นั่นก็คือ Honda CB ห้าศูนย์ศูนย์ X ปี สองพันยี่สิบหก สีเงินรถรุ่นนี้ได้รับชื่อเสียงทั่วโลกในฐานะที่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่สามารถผสมผสานการใช้งานในชีวิตประจำวันเข้ากับความสามารถในการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว และในโฉมล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงรักษามาตรฐานนั้นไว้พร้อมเพิ่มทั้งความโดดเด่นและสมรรถนะที่ดีขึ้น หากคุณคือคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ที่ทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การขี่ในเมืองไปจนถึงการออกเดินทางไกล ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ X คันนี้คือรถที่คุณไม่ควรมองข้าม สิ่งแรกที่สะดุดตาเมื่อคุณเห็น Honda CB ห้าศูนย์ศูนย์ X ปี สองพันยี่สิบหก สีเงินก็คือการออกแบบที่ผสมผสานความแข็งแกร่งในสไตล์แอดเวนเจอร์เข้ากับความหรูหราที่ลงตัว ตัวแฟริงที่มีเส้นสายคมชัดทรงรถสูงและบุคลิกที่พร้อมลุยทำให้ดูเหมือนรถสายแอดเวนเจอร์แท้ๆ ในขณะที่สีเงินเมทัลลิกเพิ่มความพรีเมียมที่สะดุดตาในโชว์รูม Honda ทำได้ยอดเยี่ยมในการออกแบบรถคันนี้ให้เหมาะทั้งสำหรับผู้ขี่ใหม่ที่อยากได้รถแอดเวนเจอร์ที่เข้าถึงง่าย และผู้ขี่ที่มีประสบการณ์ซึ่งต้องการความทนทาน สไตล์และสมรรถนะครบถ้วนในคันเดียว เมื่อขึ้นนั่งในมุมมองของผู้ขี่ จะเห็นได้ว่าท่านั่งของ ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ X เป็นจุดแข็งหลักเบาะนั่งที่ตรงสบายแฮนด์บาร์กว้าง และเบาะที่ออกแบบเพื่อการเดินทางไกล ทำให้การขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกลก็สะดวกสบาย การควบคุมในเมืองคล่องตัวและมั่นใจ ส่วนการเดินทางไกลก็ช่วยลดความล้า ให้คุณได้เพลิดเพลินกับการขี่จริงๆ Honda ออกแบบได้อย่างสมดุลทั้งรูปทรงและการใช้งาน ขุมพลังของ Honda CB ห้าศูนย์ศูนย์ X ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์พาราลเลลทวินขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เป็นเครื่องที่ขึ้นชื่อเรื่องความเรียบเนียนและทนทาน ให้กำลังที่พอดีทั้งสำหรับผู้ขี่ใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ให้แรงเร่งที่ตอบสนองดีในเมือง และความมั่นใจเมื่อขี่ทางไกลลักษณะเครื่องยนต์แบบทวินช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การเดินทางยาวๆรู้สึกสบายมากขึ้นในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ระบบหัวฉีดถูกปรับปรุงการตอบสนองของคันเร่งแม่นยำขึ้น ทำให้ผู้ขี่ควบคุมได้มั่นใจกว่าเดิม ด้านการควบคุม ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ X ก็ทำได้ดีเยี่ยมเช่นกันช่วงล่างแบบระยะยาวล้อหน้า สิบเก้า นิ้วและดิสเบรกคู่พร้อม เอ บี เอส ทำให้รถมั่นคงในหลายสภาพถนนไม่ว่าจะขี่ในเมืองเลี้ยวโค้งบนเขาหรือแม้แต่ถนนลูกรังเบาๆรถคันนี้ก็รับมือได้หมดโครงสร้างตัวถังให้เสถียรภาพที่ดีแม้ขี่ด้วยความเร็วสูงขณะที่ช่วงล่างซับแรงสะเทือนได้ดี ทำให้การเดินทางสนุกและนุ่มนวลยิ่งขึ้น เทคโนโลยีที่ติดตั้งมาใน ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ X ปี สองพันยี่สิบหก ก็ตอบโจทย์ผู้ขี่สมัยใหม่ไฟส่องสว่างแบบเลดทั้งคันเพิ่มทั้งความสวยงามและความปลอดภัยตอนกลางคืน มาตรวัดแบบดิจิทัล แอล ซี ดี อ่านง่ายและครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันเกียร์และระยะทาง Honda ตั้งใจให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนแต่ตอบโจทย์ครบถ้วน ความเป็นรถที่ใช้งานจริงได้ทุกวันคือจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของ ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ถังน้ำมันความจุใหญ่ช่วยให้วิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อย เบาะนั่งที่สบายและพื้นที่สำหรับผู้ซ้อนก็พร้อมสำหรับการเดินทางสองคนโดยไม่ลดความสบาย นอกจากนี้ยังมีออปชั่นกล่องเก็บสัมภาระและแพนนิเยอร์ ที่ทำให้รถคันนี้กลายเป็นคู่หูการเดินทางที่แท้จริง ไม่ว่าจะทริปสั้นหรือเดินทางข้ามประเทศ ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ พร้อมเสมอ การออกแบบภายนอกโดยเฉพาะในสีเงินของปี สองพันยี่สิบหก ช่วยย้ำความพรีเมียมที่แตกต่าง ตัวถังเมทัลลิกสีเงินตัดกับชิ้นส่วนสีดำสร้างความสมดุลทันสมัย ด้านหน้ามีวินสกรีนสูงและไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมด้านข้างเส้นสายตั้งแต่ถังน้ำมันจนถึงท้ายรถไหลลื่นลงตัว ดูทั้งปราดเปรียวและบึกบึนในเวลาเดียวกัน อีกจุดเด่นคือความเป็นมิตรต่อผู้ขี่ ไม่ใช่รถที่น่ากลัวสำหรับมือใหม่ น้ำหนักจัดการง่ายความสูงเบาะทำให้ผู้ขี่หลายระดับส่วนสูงมั่นใจเวลาแตะพื้น ขณะที่สมรรถนะยังเพียงพอให้ผู้มีประสบการณ์สนุกได้ Honda ทำให้ ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เป็นรถที่สมดุลสำหรับทุกคน ระบบเบรกที่ปรับใหม่ก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจ ดิสเบรกคู่ด้านหน้าพร้อม เอ บี เอส ช่วยหยุดได้มั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เบรกหลังเสริมให้การหยุดรถสมดุล ปลอดภัยตามแบบฉบับ Honda เมื่อพูดถึงการเดินทางไกล ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ คือพระเอกที่แท้จริงเสถียรภาพบนทางไฮเวย์ยอดเยี่ยม รับน้ำหนักสัมภาระได้ดีโดยไม่เสียการควบคุม วินสกรีนช่วยลดแรงลมลดความล้าระหว่างทางยาวเครื่องยนต์ก็ส่งกำลังเรียบเนียน ทำให้ทั้งการเดินทางสั้นและยาวเป็นเรื่องสนุก ในประเทศไทย Honda CB ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถแอดเวนเจอร์ใช้งานได้จริง ราคาไม่สูงจนเกินไปแต่ได้ทั้งความพรีเมียมเทคโนโลยีสมัยใหม่และความทนทานตามสไตล์ Honda มันไม่ใช่แค่รถแต่เป็นคำชวนให้ออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ โดดเด่นเพราะความสมดุลรถบางคันเน้นลุยมากจนขี่ในเมืองไม่สบาย บางคันเน้นเมืองมากจนเดินทางไกลไม่ไหว แต่ ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ทำได้ครบทุกด้านโดยไม่เสียความสมดุล จุดนี้เองที่ทำให้มันแตกต่าง คุณภาพการประกอบก็เป็นอีกสิ่งที่ Honda ภูมิใจรถคันนี้สร้างขึ้นเพื่อความทนทานและใช้งานได้ยาวนาน เพียงบำรุงรักษาตามระยะก็สามารถพาคุณไปได้หลายหมื่นกิโล ทั้งในเมืองและทริปไกลๆ ประสบการณ์การขี่ Honda CB ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก คือความมั่นใจและสนุกสนานมันไม่ทำให้ผู้ขี่รู้สึกเกินกำลัง แต่ก็ไม่อ่อนแรงจนหมดสนุกมันเชิญชวนให้คุณออกสำรวจออกเดินทางและเพลิดเพลินไปกับทุกเส้นทางสีเงินเมทัลลิกที่สะท้อนแสงแดดทำให้มันดูโดดเด่นไม่แพ้ความสามารถในการขับขี่ สรุปแล้ว Honda CB ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก สีเงินยังคงเป็นรถที่รวมทุกสิ่งไว้ในคันเดียว เครื่องยนต์ที่สมดุลท่านั่งสบายเทคโนโลยีทันสมัยและสไตล์แอดเวนเจอร์ที่พร้อมลุย เหมาะทั้งการใช้งานประจำวันและการท่องเที่ยวระยะไกลสำหรับผู้ขี่ในประเทศไทยและทั่วโลก ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ คืออิสระความคุ้มค่าและความตื่นเต้นในคันเดียวหากคุณกำลังหามอเตอร์ไซค์ที่ทำได้ครบ ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ คือคำตอบ ขอบคุณที่รับชมการรีวิวแบบเต็มของ Honda CB ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก กับเราที่ WA Auto Review แล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นล่าสุดที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายครับ